We think is cool. What you think that we think is cool. Is cool. Is cool.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ฟังเสียงนะครับ ผู้ประกาศ หน่วยหนังกลางแปลง ที่ผมฟังแล้วผมก็ประทับใจแล้วก็ชัดเจนดีนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ คลิปจากไลฟ์สด ทาง Facebook นะครับ ผมก็ได้เลื่อนไปเจอนะครับ เป็นผลงานของจำปีภาพยนตร์ อยู่ที่อำเภอแคนดงครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ก็ลองมาฟังเสียง โฆษกประจำหน่วยหรือดีเจประจำหน่วยนะครับ ผมฟังแล้วผมชอบมากนะครับ ก็เลยอยากจะ นำเรื่องราวมาแชร์ในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ ท่าน ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ลองฟังเสียงของเขาสักนิดนะครับลีลาไม่เบาทีเดียวนะครับสำหรับจำปีภาพยนตร์อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ลองฟังสักนิดครับ
นะฮะนะเพราะงานมาช่วยนะฮะมาตันนะฮะวันนี้ขอบคุณมาตันสมพรการยาภาพยนตร์จังหวัดบุรีรัมย์ใหญ่ที่สุดครับในบุรีรัมย์ต้นสมพรการยานภาพยนตร์วันนี้จะปีภาพยนตร์มินิซีนีมาอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับตลาดจะนี้ชมกันต้นเลยขอบคุณนะครับ แต่ทุกฝ่ายทุกท่านกรรมการอบตทุกท่านเวลาจะดูภาพยนตร์ครับอย่าลืมครับปิดผ้าแมสนะฮะ ทุกท่านจะมาชมภาพยนตร์ครับเว้นระยะห่างด้วยตรงนี้รวยเรื่องโควิดนะครับความปลอดภัยนะฮะดูแลสุขภาพด้วยครับ ขอบคุณครับทั้งหลวงพี่หลวงพ่อหลวงอานะครับเจ้าว่าทุกท่านทุกแห่งทุกฝ่ายเลยนะครับเป็นสูงเลยวันนี้ด้วย
นับว่าลีลาไม่เบานะครับดีเจหรือโฆษกประจำหน่วย หนังหน่วยนี้นะครับ เป็นหน่วยเล็กๆครับจำปีภาพยนตร์นะครับ แฟนๆนะครับ อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงนะครับ ก็เชิญได้เลยนะครับ หน่วยนี้นะครับ ผมดูแล้วผมชอบเลยนะครับ เป็นหน่วยไม่ใหญ่นะครับ อยู่ เขตอำเภอแคนดงบุรีรัมย์นะครับ หน่วยเล็กๆนะครับ แต่พี่แกก็น่าจะทำด้วยใจรักนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ดูทางช่อง YouTube มี หลายๆยูทูบเบอร์นะครับ ได้นำไปจัดทำเป็นเรื่องราวนะครับ แล้วก็ถ่ายเป็นคลิปแนะนำหน่วยหนังของ จำปีภาพยนตร์นี้นะครับ ซึ่งทางช่องก็ขอขอบคุณนะครับ เจ้าของคลิปด้วยนะครับ เพราะว่าได้นำมาจัดทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับแฟนๆหนังกลางแปลงในเขตบุรีรัมย์นะครับ ก็มีงานมีการก็ติดต่อจำปีภาพยนตร์ได้เลยนะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับ พี่เขาก็ทำด้วยใจรักนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับหน่วยนี้นะครับ จัดให้เป็น ขวัญใจเลยนะครับ เสียงดีเจก็ ชัดเจนดีครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเรื่องราวเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ